สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนึงนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีควันหลงหลังชัยชนะของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเหนือทีมชาติตุรกีมาเก็บตกให้ได้ฟังกันอีกสักคลิปหนึ่ง หลังจากที่ในคลิปที่แล้วผมได้มีการรวบรวมความคิดเห็นของแฟนลูกยางจากหลากหลายชาติมาให้ได้รับฟังกันไปแล้ว มาในคลิปนี้ผมจึงจะขอพาทุกคนไปฟังความคิดเห็นจากแฟนวอลเลย์บอลจากชาติคู่แข่งขันอย่างชาวตุรกีกันแบบเต็มๆกันดูบ้าง ลองไปฟังกันดูครับว่าพวกเขาจะมีมุมมองอย่างไรกันบ้างหลังเกมที่ทีมชาติของพวกเขาพลิกล็อกแพ้กับทีมชาติไทยของเราไปแบบสุดเซอร์ไพรส์สองต่อสามเซต โดยความคิดเห็นทั้งหมดในคลิปนี้เนี่ยผมได้ไปรวบรวมมาจากในทวิตเตอร์วอลเลย์บอลต่างๆของตุรกีแบบล้วนๆเลยนะครับเพราะว่าคนที่นั่นเขานิยมใช้ทวิตเตอร์กันซึ่งชาวตุรกีคนแรกนั้นได้มาแสดงความรู้สึกต่อผลการแข่งขันในแมตช์นี้ด้วยความไม่พึงพอใจว่ามันน่าอับอายคุณแพ้ให้กับ Thailand ที่มีความสูงราว หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ เมตรประเทศเราทำให้ถูกขายหน้าเพราะว่าทีมชุดนี้ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวด้วยข้อความที่ดุเดือดด้วยว่าตุรกีนั้นไม่สามารถที่จะแพ้กับไทยได้ในทุกกีฬาคุณได้ทำให้เราอับอายขายหน้า ส่วนคนต่อมาก็มองผลงานของทีมชาติตุรกีในแมตช์นี้ว่าพวกเขาไม่ได้เล่นกับทีมชาติไทยอย่างจริงจังเลย แต่ว่าคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวถึงทีมชาติตุรกีต่อไปว่าทีมชุดนี้ของเราเนี่ยแพ้ให้กับทีมชุด บี ของเซอร์เบียมาสองครั้งและแพ้ให้กับแคนาดาและยังไม่ได้เหรียญในรายการที่แข่งขันในบ้านตัวเองด้วยฉันจึงคิดว่าเราควรที่จะยินดีแล้วนะที่เราได้หนึ่งแต้มจากการเจอกับทีมชาติไทย ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงทีมชาติชุดนี้ภายใต้การนำทัพของกุยเดติว่า ฉันติดตามทีมนี้มาอย่างยาวนานมันมีหลายทีมที่ดีกว่าเราแต่ว่าทีมชาติไทยเนี่ยไม่ใช่ทีมที่เราไม่สามารถเอาชนะได้ถึงแม้ฉันชอบกุยเดติมากแต่เราต้องการโครงสร้างทีมใหม่ในตอนนี้ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาจึงได้มาคอมเมนต์เรียกร้องว่ากุยเดตินั้นควรที่จะต้องลาออกในทันที เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มีความรู้สึกคล้ายๆกันว่า กุยเดติต้องไปแล้วในตอนนี้ที่มันแย่ลงไปในทุกๆวัน ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวต่อไปอีกว่าความอัปยศนี้มันควรต้องได้รับการสะสางในทันทีคุณแพ้ให้กับทีมที่ตัวเตี้ยอย่างไทยได้อย่างไรและเหนือสิ่งอื่นใดคุณเอาผู้เล่นจากทีมที่เกือบตกชั้นมาติดทีมชาติด้วยอย่างนั้นหรือ ซึ่งคนต่อมาจึงได้มาคอมเมนต์ให้ข้อมูลถึงเรื่องส่วนสูงระหว่างสองทีมนี้ต่อไปด้วยว่าความสูงเฉลี่ยของทั้งสองทีมเนี่ยตุรกี หนึ่งจุดแปดแปด เมตรส่วน Thailand หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด เมตร ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวถึงประเด็นนี้ด้วยว่า เราได้ถูกทุบโดยสาวๆที่สูงราวหนึ่งเมตรเจ็ดสิบพร้อมด้วยรอยยิ้ม Thailand เล่นกันด้วยการหัวเราะและก็สนุกสนานตลอดทั้งเกมเลย ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยว่า เราโดนตัวตีที่สูงไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบทำไปถึงสามสิบสองแต้มภายในสี่เซตและต้องเล่นกันห้าเซตกับไทยมันเป็นความน่าอับอายในเกมรับของทีมชุดนี้ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวถึงผู้เล่นคนนี้ของไทยอย่างชัชชุอรต่อไปอีกว่าทีมชาติของเราไม่มีความสามารถที่จะหยุดผู้เล่นเพียงหนึ่งคนนี้ได้มันจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่ตื่นตระหนก ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงชัชชุอรไปอีกว่า สาวคนนั้นเพียงแค่ลำพังสามารถทำลายเราได้ส่วนชาวตุรกีคนต่อมาที่ได้มาประชดประชันทีมชาติของตัวเองว่า ทุกคนได้กลายเป็นสตาร์ระดับโลกได้เมื่อมาเล่นกับทีมชาติของเรา แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มองถึงการทำผลงานที่ยอดเยี่ยมได้ของชัชชุอรในแมตช์นี้ว่าฉันคิดว่านี่มันเป็นเพราะว่าเราแย่เองนะ ฉันเองยังจำไม่ได้เลยว่าเธอคนนี้สามารถตีได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในลีกตุรกี ซึ่งคนต่อมาจึงได้แสดงมุมมองเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่าฉันคิดว่าความแตกต่างของตัวเซตมันคือทุกสิ่งสาวไทยคนนี้เสพติดการบล็อกในซาราเยเพราะว่าไลล่าแต่เธอกลายเป็นยักษ์ใหญ่เพราะว่าพรพรรณ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมต่อไปว่าสาวไทยเนี่ยมีพรสวรรค์มากเลยนะ ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่ามันไม่ใช่แค่พรสวรรค์เท่านั้นแต่มีวินัยในเกมความเยือกเย็นและก็การทำงานหนักด้วย ชัดเจนเลยว่าเราไม่มี ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงชัชชุอรว่าถ้าชัชชุอรเนี่ยเป็นชาวตุรกีในตอนนี้เธอน่าที่จะเป็นตัวตีของทีมระดับ top three ในตุรกีได้เลยแต่เธอต้องเล่นให้กับทีมอย่างซาริเยเพราะว่าเธอนั้นเป็นชาวต่างชาติมันเป็นโชคชะตาทางด้านภูมิศาสตร์ ซึ่งคนต่อมาจึงได้มาคอมเมนต์ต่อไปว่าถ้าอย่างนั้นก็มาที่เฟเนเธอ ส่วนคนต่อมานี่น่าจะมาคอมเมนต์แบบติดตลกถึงชัชชุอรครับว่า อย่าปล่อยให้สาวคนนี้ได้กลับมาที่ตุรกีเลยบอกไปว่าเราปิดซาริเยแล้ว ในขณะที่คนต่อมานี้ได้มาคอมเมนต์ไปถึงเรื่องความอันตรายของผู้เล่นอย่างชัชชุอรว่า เรามีระบบเกมรับที่สามารถป้องกันบอสโควิดและอีกัวนูแต่สำหรับชัชชุอรแล้วทุกทีมต้องเปลี่ยนระบบเพราะว่ายังไม่มีใครที่ค้นพบหนทางที่จะหยุดเธอ ทุกๆคนหาหนทางแต่ก็ล้มเหลวและก็ต้องเปลี่ยนหนทางกัน มันไม่มีสิ่งใดที่เป็นแบบนี้เลย ส่วนคนต่อมานี้ได้มาแสดงความคิดเห็นไปถึงหนึ่งในปัจจัยที่เขามองว่าเป็นจุดอ่อนในด้านเกมรุกของทีมชาติตุรกีในแมตช์นี้ว่า ทุกคนสามารถเข้าใจการผ่านบอลเมื่อบอลมันมาถึงตัวเซตของเราและเมื่อคุณยกบอลขึ้นไปบนเพดานการตั้งรับและตัวบล็อกก็จะมีเวลาที่จะเตรียมรับมือมันจึงยากที่จะสามารถตีให้ได้แต้มและการผ่านบอลของฝั่งไทยเองก็มีความหลากหลายด้วย ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงการผ่านบอลของไทยเราด้วยว่า เราไม่สามารถที่จะหยุดผ่อนผันได้เลย ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวชื่นชมถึงผลงานของทีมชาติไทยในแมตช์นี้ว่า ขอแสดงความยินดีด้วยกับ Thailand พวกเธอโจมตีกันได้ดังเหยี่ยวและผู้เล่นก็ต่างเล่นได้อย่างคงเส้นคงวาโชคไม่ดีที่มันกลับกลายเป็นผู้เล่นของเราเองที่มักเล่นแบบเสียสามคะแนนหลังจากที่ทำได้สองคะแนน ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวถึงไทยเราต่อไปอีกด้วยว่าในความคิดของฉันทีมชาติไทยเป็นทีมที่เซอร์ไพรส์ที่สุดแห่งปีของเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง พวกเธอมีเกมที่ยอดเยี่ยมและก็มีผลงานที่ดีกว่าตอนนั้นมากด้วยในแมตช์นี้ ในขณะที่ทีมชาติของเรามีแต่ความผิดพลาดกันครั้งแล้วครั้งเล่า ส่วนคนต่อมาก็มองด้วยว่าไทยนั้นเล่นกันได้อย่างเหนียวแน่นแล้วก็มีความเชื่อใน วี เอ็น แอล จีนก็แพ้ให้กับพวกเธอจากการต่อต้านแบบนี้พวกเธอไม่เคยที่จะคิดยอมแพ้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงการมีจิตวิญญาณนักสู้ของไทยเราไปอีกด้วยว่าแม้ทีมชาติไทยจะเสีย หกเจ็ด คะแนนติดต่อกันแต่พวกเธอก็ไม่มีปฏิกิริยาจากการแสดงออกบนใบหน้าของพวกเธอเลยแต่มันไม่เหมือนกันกับทีมชาติตุรกีเราไม่ต้องพูดถึงการเสีย หกเจ็ด แต้มเลยแค่ สองสาม แต้มก็จะมีปฏิกิริยาในแง่ลบต่อผลงานของเราในทันที นี่มันเป็นหนึ่งสิ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่าสิ่งแรกที่มันสำคัญก็คือสาวไทยนั้นเล่นกันด้วยความสนุกสนานไม่ว่าจะชนะหรือว่าแพ้พวกเธอหัวเราะอยู่เสมอและก็ไม่มีความเครียดส่วนทีมของเราชนะในเกมอุ่นเครื่องและคิดว่าพวกเธอจะสามารถชนะในทุกๆเกมที่ซีเรียส พวกเธอเล่นกันได้แย่มาตลอดหนึ่งปีหลังในตอนนี้สาวๆจากทีมของเราชุดเมดิเตอร์เรเนียนเกมควรที่จะมาร่วมทีมชุดนี้สถานการณ์ตอนนี้มันไม่ดีเลย ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่าฉันมองที่ทีมชาติไทยพวกเขาแฮปปี้ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเสียแต้มแต่ฉันมองมาที่ทีมของเรามันมีแต่ความอึดอัดความเครียด เราจำเป็นที่ต้องเรียนรู้เรื่องของการควบคุมอารมณ์ส่วนคนต่อมาก็มองถึงผลลัพธ์ในแมตช์นี้ต่อไปว่าเราเหมาะสมแล้วที่จะได้ผลการแข่งขันที่มันแย่ในเกมนี้ ถ้าคุณไม่สนุกกับเกมได้อย่างสาวไทยคุณก็จะต้องพ่ายแพ้ในเกมแถมเราก็ยังใช้ผู้เล่นเดิมๆอยู่เสมอด้วยมันน่าเบื่อ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยความแปลกใจถึงการเล่นแบบสนุกสนานของผู้เล่นทีมชาติไทยว่า ชาวไทยเนี่ยมีความสุขกันอย่างมากแบบนั้นได้อย่างไรสาวๆเหล่านั้นหัวเราะตอนพวกเขาเสียแต้มและผู้ชมของพวกเขาก็หัวเราะด้วย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ไปถึงจังหวะที่อัชราพรนั้นเจ็บในช่วงท้ายเกมด้วยว่า ฉันอิจฉาคนไทยมากแม้บาดเจ็บและกำลังรักษาอยู่ข้างสนามก็ยังมีรอยยิ้มทั้งที่เจ็บปวด ในขณะที่ชาวตุรกีคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงนักกีฬาไทยของเราแบบกึ่งติดตลกไปอีกด้วยว่า เอาสาวไทยเหล่านี้ไปตรวจโดปกันซะเถอะ บ้าไปแล้ว พวกเธอหัวเราะกันแบบไม่หยุดหย่อนไม่ว่าจะได้แต้มหรือว่าเสียแต้ม ส่วนผู้เล่นของเรานั้นมันตรงกันข้าม ไม่ว่าอะไรก็ตามที่สาวไทยนั้นดื่มแล้วมันเป็นแบบนี้ ฉันต้องการให้เราได้แบบเดียวกัน สาวๆไทยเหล่านี้ช่างเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานในแง่บวกที่มันยอดเยี่ยม ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นควันหลงจากเกมนัดประเดิมสนามของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่ผมได้เก็บตกมาให้ได้รับฟังกันอีกหนึ่งคลิป โดยเกมนัดถัดไปทีมชาติไทยของเราจะเจออีกหนึ่งศึกหนักกับทีมชาติโปแลนด์ในคืนวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้เวลาตีหนึ่งครึ่ง ใครที่อดนอนไหวก็มาร่วมเชียร์สาวไทยของเรายามดึกไปด้วยกันครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความบกพร่องประการใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ